คือเหมือนครับกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้พ่อกับบ่าวน้อยสปปลาวคือเก่าเด้อวันนี้ก็มายามอ้วนเพิ่นเนาะมื้อนี้เนาะเพิ่นก็เฮ็ดกับข้าวให้กินพี่น้อง แล้วก็มีปลาทอดตำบักหุ่งแล้วก็หนังควายบ้านเฮาพี่น้อง <laughs> นี่แหละอันนี้คือหยังเนี่ย
หมู
เออสิ้นหมูพี่น้องมันทอดสิ้นหมู มาเด้อพี่น้องมาแซ่บๆเหมือนกัน บ่ว่าสิเป็น
หอนปะ
FC เพิ่นทางลาวหรือว่าประเทศไทยหรือว่าต่างประเทศอุบลอีสานมาเด้อพี่น้องกินนำกัน
เลือกกระดาษทิชชู่
เนี่ยพี่น้องมากินนำกัน
กินเบอร์เอิญนะมาลด
มาเด้อวันหนึ่งเด้อลืมห้องวันหนึ่งว่ะเออมาเด้อวันหนึ่งมากินนำกัน
เออเบอร์หนึ่งมาเด้อ
วันนี้มาหลินเพิ่นเนาะมาหลินน้ำบ่อ้วนเนาะเพิ่นโทรนัดหลายเทื่อแล้วว่าสิเขามาหลินเนาะ วันหนึ่งมันก็ยากงานละงานเพิ่นหลายวันหนึ่ง
บ่
แล้วก็มีผู้สาวคนหนึ่งเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกันเลย
เอ้ยลืมไป
เนี่ย ถึงจะแพ้แล้ว
อืม
เอาไปทางบุญเลยป่า
มาเลือก
กินรสน้อยกินรส อิ่มจัง
เมื่อวานเรากิน
วันก็ต้อง
ไปกินน้ำมันได้ทอดทอง เขาไปกินได้ถอดทอง
มึงกินเหรอ
ตอนท้องนะ
ตอนทองเขาไปกินนะ
อืม
พยายามมันเกิดหยา
เป็นยังปะ
ยามันออกหยา
อืม
ไข่มาสุก
กินได้แล้วกินน้ำมะพร้าว กินนม
แบบที่ตัวอ่อนๆเลย
จ้างปลา วันนี้มีโอกาสได้มากินของน้ำมาอ้วนเนาะ
สั่ง
ลงยาว
จ้า
เย็นมาเลย
บ่เย็น
วันหยุดพี่น้องมีโอกาสได้มากินข้าว
กินน้ำมันจี้ประมาณบ่
อ่ะ โอ้สหันมาหน่อยลืมเอาหมูยอมาใส่เนาะ
น้ำมันยังบ่เย็นเพิ่งจะแย่
มันคือข้าวเหนียวบอก
มาเป็นหนายัง อันนี้ข้าวเหนียว
มันเลยบอกเนาะ
เดี๋ยวละ วันพอแล้ว
ว่าปุบปับมันมาเลยแบบ
อ้าว
คุยกันง่ายอยู่คนอยู่คนเรียน
ไป
ง่ายอยู่คุยกันเนาะ
เว้าเด้อเจ้าเว้าเด้อเจ้า
มาเด้อมาเด้อ มาตำหุงนำกัน
ว่าบ่เป็นดอก
เอาบ่
ข่อยก็เว้าบ่เป็นคือกัน สุดยอดพี่น้องตำบักหุ่ง
ไม่มีผู้ใดว่าเป็น
ไข่ดำ
ยังไม่หมู
หนาวทั้งคุณนะ โอ้ยหันหางใจ
ปานนั้นอยากดัง
มาดังเราไปเห็นเขาก็โป๊บนะ
อืม
ไม่เด้อพี่น้องมีโอกาส นัดกันมากินมาหลินได้เด้อเอิ้นอิงเด้อมาเด้อเอิ้นอิงเด้อ หัวบ้าน
มันยังกะทียิบผ่าแล้วบ่
เอออิง เออนี่ผาแล้วก็พี่จาเนาะ บ่หนึ่งเนาะที่ให้กำลังใจบ่หน่อยเนาะ แล้วก็บ่อ้วนเพิ่นเนาะ
ไม่เดินไม่เดิน
กินอิ่มพี่น้องไงยา
เช้าว่าบ่เป็นพี่น้อง
มันจะคนย่างกล้องเด้อ
อาหารบ้านเฮาพี่น้อง ไปทางไหนก็มีแต่บ่าวน้อยบ่าวน้อย
อืม
ก็ดีตัว
วินมอเตอร์ไซค์เขาจ้างอะไร
รู้จักนะ
อืม
มันก็ถึกใจนี้แต่มันเอาบ่ถึง
กินเด้อหนัง
เอา นี่หน่วยขามตั้งอยู่นี่เนาะมีเวลาถ่ายเขาจำไว้เห็นบ่
หาก็พี่น้อง อ้ายก็อ้ายตั้งแต่มันก็บ่เห็นแล้วเนาะ
เสียงหยำพี่น้อง
ไปยำก่อนหิน
อาหารบ้านเราพี่น้องหนังแห้งเหรอ หนังควายหนังควาย
อย่างนี้
เขาเห็นเสียงหยำเขาก็อยากนำแล้ว นะ ว่าก็เห็นเสียงหยำอ่ะได้ยินเสียงหยำเขาก็อยากนำแล้ว
มีไมโครโฟนนำอย่างดี ไหม
มันมีเหรอ มีแต่ใช้ไม่พังนะมัน
เมื่อไหร่ก็ขอฝากช่องเลย FC บ่อ้วนเด้ออย่าลืมกดติดตามบ่หน่อยนะบ่หน่อยก็มีช่องกันเลย
บ่น้อยสปปลาวอ่ะ
บ่หน่อยสปปลาว มื้อหนึ่งมากคือสิม่วนอยู่
เพิ่นว่าอยู่เพิ่นว่าอยากไปหาอยู่เพิ่นว่า แล้วเราบ่ค่อยมีเวลาดอก เฮ็ดงานบ่คือกันนั่นน่ะ เออหาม
เรานั่งรถมาหลายต่ออยู่
แล้วอยู่จ้ะ
อยู่ไสก็
อ๋อ เดินนครในกรุงเทพสะพานกรุงเทพ
มันอยู่สนามหลวงอ่ะ
อ๋อเลยเซ็นทรัลไปเนี่ย
ในเซ็นทรัลพระรามสองบ่
อืม อืม
ไกลบ่จากนี่ไกลเนาะ
เบ้าช่างว่าที่จะคุยกับเรามา อยู่ในเฟซมันนะ
ไปปะ
เราบอกว่าเบาน้อยคลิปเราเรื่องไว้คนดูหลายแล้ววะคลิปเราขนาดซ่องมาแล้วมีคนดูแล้ววะเมื่อไหร่แม่ เมื่อตัวเขาไปนะเออ
อ๋อ แต่คนลาวนั่นบ่
เออซื้อแล้วหนวดยาวๆแม่ผู้ใด
เออจักบ่ฮู้ชื่อเรา
อืม
แต่ก็เป็นเพื่อนกันอยู่แต่บ่ฮู้ชื่อเรา เราผ่านแล้ว
อืม แต่ช่องเราบอกว่ามีคนดูเบิ่งเลย
ได้
กินให้อิ่มแล้ว เดี๋ยวอย่างทางไกล
อืม
หิวอีก
งานอยู่บ่
อย่างออกพุ่นเลย
เป็นแท็กซี่ก็บอกด้วยเลย
นั่ง
ถ้าหลังจีกอะ พอดมอแล้วก็ลง แล้วก็นั่งนมจีนเสร็จต่อ
ลงกับ นั่งเจ็บคอมันก็ประหยัดกว่า
มันแดดงานที่ทำอย่างออก
เนาะไปสิเมื่อแหละ3 ชั่วโมงแม่นบ่ล่ะ3 4 โมง หนึ่ง ปลากระขอบกัน
จังนาทีล่ะ
7เอง
7 นาที
เจ็ด
8 นาทีเอง
เอาจาก10 นาที
อ่ะ
10 นาที
10 นาทีเหรอ
8 นาที
10 นาทีไปเลย เขาจะเบิ่งเข้าใจเขาก็เด็กกับไปไล่ชมเขาว่าถ่ายคลิปยาวๆแน่เขาว่าเขาสิได้เบิ่งแล้วเดี๋ยวจบแล้วเขาว่า
อืม
เขาว่า ไปไล่ชมกันบ่ได้ชั่วโมงว่ะ
ไป
ไอ้ไปไล่มันเขามื้อนั้นน่ะ เบิ่งเวียเป็นห้างมื้อนั้น เขาไล่ตั้งแต่2 ทุ่มถึง4 ทุ่ม
ไล่น้ำไหม
ในเฟซทาง YouTube อะ
มันไล่ได้เหรอ
ไล่เขาแล้วช่องเขานะแบบเขาไล่เขาเปิดลิงก์ไว้ให้เขา
โอ้
กินมาตำหง กินเผ็ดไปได้เหรอ
เล่น ปัญญาป่าเจ้า
กินหน่อยๆ
เลิศก่อนนะตู้นั่ง
ก้อยปลานิลบ่
ก็อย่าลืมฝากติดตามบ่อ้วนเด้อพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
เดี๋ยวคอยสิมาติดตาม
กด Subscribe แล้วไปเด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไปเนาะ บ่น้อยนั่นเด้
กินปกติแล้วพากันไปตากแดด กินแล้วเลิกอิ่มเลยนะ
เอาได้พี่น้องสิปิดคลิปเพียงสำนี้ได้พี่น้องอิ่มแหละ มาเด้อพี่น้องอย่าลืมคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์บ่อ้วนนี่เด้อเพื่อเห็นคลิปต่อไปพี่น้อง บ่น้อยก็ซ่องบ่น้อยก็ใครจะเข้าไปติดตามก็บ่น้อยสปปลาวเนาะ เดี๋ยวบ่น้อยจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างพี่น้องเข้าไปติดตามเนาะ บ่น้อยขอปิดคลิปเพียงแค่นี้เด้อนี่ก็เจ้าของช่องเพิ่นพี่น้อง
เออเป็นเรื่องเลย ออกแล้วก็แจ้งนะ
ได้โอกาสได้มาหลินน้ำเพิ่นเนาะบ่น้อยก็ดีใจเนาะได้มาหลินน้ำเพิ่นมื้อนี้ บ่น้อยขอปิดคลิปเพียงแค่นี้เด้อพี่น้อง เจอกันใหม่โอกาสหน้าเนาะ
ลุกไปปิด
ปิดนะกดตัวขาว ปิดออกเลยตัวขาวอ่ะ เออ
ยังบ่ได้ยังบ่ปิด
ตัวขาวอ่ะ
เออ ตัวขาวน่ะแล้ว
เดี๋ยวเรากดเอง
ตายเดี๋ยวโทรศัพท์นะ
ต้นหญ้า
เอาออกก่อนบ่ ออกแล้วเดี๋ยวไป
เฮ้ยกดจำนี่ไง
ออกเลยรถ